สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้มาในธีมป่าดงดิบ เรามาหาสถานที่นั่งคุยกันได้อย่างเหมาะเจาะแล้วเรียบร้อย พร้อมยุง <laughs> วันนี้ก็ปิดร้านถูกดีเรียบร้อย เราปกติเราจะปิดสองทุ่มเนาะ เราปิดแล้วเราก็เคลียร์ของทุกอย่างก็มา วันนี้ก็ได้มานั่งเสวนานอกพื้นที่ ไม่ใช่ที่เดิมทุกที่
เอา
ทุกครั้ง วันนี้มา
ก็
มาในป่าบอนของเรา
เปลี่ยนบรรยากาศหน่อย
ป่าฟาโล ป่าฟิโล ป่าทุกอย่างที่เรารักเราชอบ เราก็ปลูก อะไรที่เรารักเราชอบเราก็ทำ อะไรที่เรารักเราชอบเราก็ไป
ใช่ไหม
ใช่
เข้าประเด็นยังเนี่ย
ก็
จะเข้าประเด็นใช่ไหม
<coughs> ใช่
โอเค
เราสะดวกอะไรเราก็ทำอันนั้น คือสิ่งที่เราสะดวก คือเราไปแวะเยี่ยมเพื่อน partner ที่เปิดร้านถูกดีด้วยกัน และวางลายทาง ที่เราไปส่งของใช่ไหมล่ะ อย่างเรามีธุรกิจแหนม เราก็ทำแหนมแล้วเราส่งแหนม แล้วเราก็ไม่ได้วิ่งส่งแบบทุกร้านทุกร้านทุกร้านอะไรนะ เราไปเป็นจุดแต่ละอำเภอในแต่ละจังหวัด จะว่าเกือบทั่วภาคอีสานก็ว่าได้ ถ้าเราออกนอกเขตภาคอีสานนั่นก็คือมีธุระส่วนตัวธุระจำเป็นบ้าง ที่เราไปแวะร้านถูกดี ทำไมเราถึงแวะ
ก็ก็นี่แหละเป็นคำถาม
ใช่ ทำไมเราถึงแวะ เอาเกริ่นมาก่อน เกริ่นให้ฟังก่อนว่า จากที่เราแวะหลายๆร้าน พวกพี่ๆเพื่อนๆ ป้าๆ แม่ๆ เขาก็บอกเลยว่า เขาไม่กล้านะ ถึงเขาแวะซื้อของแต่เขาก็ไม่กล้าออกตัว
เขากล้าแวะอยู่ ไม่กล้าออกตัวไม่ไม่กล้าแสดงตัวว่า
ไม่กล้าแสดงตัวว่าเป็นถูกดีเหมือนกัน
มาจากถูกดีอ่า
ถ้ายังไงก็อยากให้ลองเหมือนกัน ลอง ลองเปิดตัว ลองเปิดตัวดูว่า เรามาจากถูกดีเหมือนกันนะ แล้วคุณจะเห็นมิตรภาพที่มันพูด มันพูดไม่ได้อะ พูดพูดยาก
อืม
มันมัน
มันต้องสัมผัสเองเนาะ
มันของแบบนี้มันต้อง ต้องลองด้วยตัวเองว่า หรือถ้าคุณยกเลิกแล้ว หรือคุณไม่ชอบ คุณก็ลองพูดออกมาว่า ฉันยกเลิกแล้ว แล้วก็บอกมาเลย อะไรอย่างเงี้ย คือถ้าเราไปแวะร้านถูกดีเหมือนกันนะ อย่างที่เราไปก็คือ เราสะดวกที่จะแวะซื้อน้ำ ซื้อเอ็มร้อย ซื้อกาแฟ
ก็
ซื้ออะไร ซื้อขนมขบเคี้ยว พอเราจอด เราก็ไม่ได้อะไรมากมายหรอก แต่เราเห็น partner ด้วยกัน บางร้านบางคนน่ารัก เราก็พูดคุยเม้าท์มอยกันอย่างสนุก ถ้าร้านไหนที่ดูแล้วเหมือนมันจะเป็นยังไง เหมือนจะ drop เหมือนเหมือนจะเบาๆ ยอดจะเบาๆ
อ่า
เราก็สังเกตนะ คือเหมือนเหมือนเขาจะไปไม่รอดอะไร ไม่ใช่เหมือนเขาจะไปไม่รอด คือดูแล้วมันมันเงียบอ่ะ มันเงียบ มันซบเซา แล้วเราก็ ก็เลยถามสารทุกข์สุขดิบว่าเป็นยังไงบ้าง ทำไมเงียบแบบนี้ เราก็ได้เข้าไปคุยด้วย พอเราพูดถึงว่าเรามาจากถูกดีเหมือนกัน ใช่ไหม เราก็เขาดีใจ เราได้รู้ซึ้งถึงอาการตอนที่เขาดีใจ
อืม ที่แรกเขาไม่กล้าหรอกเนาะ
ใช่ เราได้พูดถึง เราได้ถามเป็นยังไง
อ่า
พูดให้ฟัง
อืม
อยู่ดีไหม
มีอ่ามีอะไรลำบากไหม
โอเคไหมสำหรับเปิดร้านแล้ว แล้วโอเคไหมสำหรับร้านเก่า หรือมีเคยมีร้านเก่ามาไหม เราก็ถาม เขาก็ได้ เขาได้ระบาย เขาได้พูดให้เราฟัง มันก็ดีตรงนี้แหละ นี่คือมันก็เลยทำให้ให้เรา
<laughs> มี
ชอบ
มีพลัง
ใช่ ก็มีคำถามหลายคนว่าทำไมถึงไปแวะ
อืม
แล้วแวะแล้วได้อะไร ไม่ได้อะไร แต่เราได้ได้ได้ให้กำลังใจ
อืม ไม่ไม่ได้อะไรไม่ได้ค่าตอบแทนอะไรบอกตรงๆเลยว่า
เราได้ความ
ไม่ได้ค่าตอบแทนอะไรนะครับผมเพราะว่าอันนี้คือเราทำด้วยความที่เราชอบ
ใช่ เราเต็มใจอ่ะ
เต็มใจที่จะทำแล้วก็เราอยากรับไอเขาเรียกว่าอยากแลกเปลี่ยนความคิดเห็น
แล้วเราก็ ได้ให้กำลังใจ อ่า ได้ได้ดึงจุดที่เขา
ใช่ อ่าที่เขา
เหมือนไม่มี เหมือนเหมือนจะยังไม่รู้
อืม
จุดเนี้ย หรือบางทีไปแวะร้านนี้
ได้ดึง
ก็ก็ได้พูดคุยว่า เออ อันนี้น่าจะวางตรงนี้นะคะ นาฬิกาน่าจะ เออ คือส่วนตัวเป็นคนที่ชอบ <laughs> เหมือนจะชอบก้าวก่าย <laughs> ไม่นะ แต่ชอบ
ก็ถ้า
ชอบแนะนำอ่ะ
ก็ประมาณนั้นแหละ
คือชอบ ในส่วนตัวเราก็เก็บข้อมูลจากที่อื่นมาด้วยว่า อันนี้ควรจะอยู่ตรงนี้นะ อย่างการตกแต่งร้านหน้า นาฬิกาอยู่ตรงนี้มันจะดูโอเค โงเห้งอะไรอย่างเงี้ย อย่างรูปภาพพวกเนี้ย มัน มันควรจะอยู่ตรงนี้อะไร แล้วมันจะมองดูสวย แล้วมันจะทำให้ร้าน ร้านโดดเด่นขึ้น
<laughs> อ่า
ส่วนตัวก็เลยชอบพูด ชอบคุยไป พวกป้าพวกพ่อแม่อะไรทำร้านถูกดีเขาก็ชอบ โอเค เออ ก็น่ารักดีนะอย่างเงี้ย นั่นแหละ เรามันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นให้เราชอบแวะ ไม่ได้อะไรหรอก
ก็
อย่างเอาพูดตรงๆประเด็นที่มันได้ได้มาให้เราพลิก คืออยาก แต่บางทีมันก็อยู่ที่งานของเราด้วย ถ้าเราไปอ่ะ เราก็ต้องได้ดูงานเราด้วยว่าจะวิ่งสายไหน
ใช่
อย่างไปอุบลเราก็มีงานที่จะต้องวิ่ง
เพราะว่า จริงๆแล้วเราไม่ได้ตั้งใจที่จะวิ่งไปโดยตรงเลย
ลูก ใช่ ไม่ใช่ว่า เอ๊ะ คนนี้พูดนี้แล้วเราก็วิ่งเสียค่ารถค่าน้ำมันไปไม่ใช่
อ่า ใช่ใช่ อันนี้คือ เราไปคือมันต้องมีตัวพ่วงไปด้วยหมายถึงว่าเราวิ่งไปส่งสินค้าของเราอย่างแหนมที่เราไปซื้ออ่าไปอุบลเราก็ไปหาลูก
ใช่ อย่างไปอุบลอย่างเงี้ย เราก็จะ ไปหาลูกลูกเรียนที่อุบล
เพราะว่าลูกเรียนอยู่ที่อุบลเนาะ
อย่างไปศรีสะเกษหลักๆก็คือเราจะวิ่งไปเอากระเทียมของเรา
อ่า ใช่
เราไม่ได้วิ่งไปโดยเฉพาะ
ไม่ใช่ใช่ไม่ไม่ไม่ใช่คือวิ่งไปโดยตรงเลย
<chuckles> เอาหลักๆก็คืองาน
เนาะ
แหนมเราจะส่งร้อยเอ็ด ร้อยเอ็ด สตึก
อ่า
สตึกนี้ก็อย่างพี่นาลีเราก็แวะบ่อยพี่นาลี
อ่าแถว ใช่สารคามอย่างเงี้ย
ร้อยเอ็ดนี้ก็คือเมืองสวงอะไรพวกนี้เราเราแวะโดยที่เราไม่ได้ถ่ายรูป
อืม
เราพูดกันทุกวัน
ก็ก็ อุดหนุนกันทุกวัน
ร้าน
ทุกทุกร้านร้านไหนที่เรา
อดุลอะไรนะ
ว่าเปิดใหม่
ดุลการค้า อย่างร้าน
ไม่ ไม่เอ่ยก็ได้ไม่เอ่ยก็ได้แต่ว่า
ไอ ใช่
ที่เราวิ่งผ่านอ่ะคือเราอุดหนุนทุกร้าน
ที่เรา เราพูดเราก็อยากอยากเอ่ยเอ่ยด้วยอ่ะ ก็คือ อย่างเริ่มจากตรงนี้เลย
บางที บางทีก็เอ่ยไม่ถูก
เริ่มจากไป ก็พยายามที่จะนึกถึงทุกร้านนะ บ้านห้วยอารีตรงเนี้ย บ้านป้า
อืม
แกก็ดีใจที่เห็นไปแวะ แล้วก็พูดคุยกับแกด้วย แล้วต่อไปก็จะเป็นร้านบ้านกู่
อืมที่เปิดเพิ่งเปิด
ร้าน อาจารย์เกษียณ เพิ่งเปิด
อันนั้นแกก็ดีใจเหมือนกันที่
ก็แกก็ดีใจเป็นพี่น้องกันนะ
ที่ก็ ฝากเออ
อย่างนู้นอย่างนี้
ฝากเนื้อฝากตัวอะไร <laughs> ก็ดีนะทุกคนก็ดีนะที่ที่
อย่าง สุวรรณก็ไล่ไป สุวรรณร้อยเอ็ด
อืม
เมืองสวง เมืองสวงร้อยเอ็ด อย่างร้านน้อง
อืม
นั้นที่เปิดใหม่เนาะ ออกจากเมือง
อืม
ร้อยเอ็ดมา
เอ็ม เอ็น อะไรนะไม่รู้ N
อืม บางทีอาจจะจำชื่อร้านไม่ได้แต่
จำชื่อร้านไม่ได้เนาะ
แต่มันเป็นทางผ่านของเราประจำอะ เราวิ่งประจำ เราก็แวะซื้อขนมขบเคี้ยวซื้อ
ก็ซื้อ
เครื่องดื่มบ้างอะไรอะ
พวกเครื่องดื่มพวกน้ำพวกขนมพวกอะไรนี่แหละคือเป็นเป็นการอุดหนุนกันด้วย
มันก็ มันไม่ได้จำเป็นจะต้องไปวิ่งเหมือน เอส ซี อะไรนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้อันนี้มัน
<chuckles> ที่ส่งแหนมเราก็จะ เออ ถ้า ถ้าใครอยู่ในระหว่าง
ก็ไม่เป็นทางผ่านเขาเรียกว่าเป็นทางผ่านเนาะ
ระหว่างทางผ่านของเราอ่ะ อย่างอย่างจะไป
อืม
สารคามก็จะเป็นบรบือกับ อำเภอโกสุมพิสัยใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่ก็มีหลายหลายร้านอยู่นะ
จากจากบรบือไปโกสุมพิสัยนี้มันก็อยู่ระหว่างทางบ้านของน้องน้ำหนึ่งอ่ะ น้องน้ำหนึ่งนี้ก็ไม่ใช่ว่าเราจะตั้งใจวิ่งไปเลยนะ แต่มันเป็นทางผ่านของเราจริงๆ จากบรบือไปโกสุมเราก็วิ่งเส้น เส้นกุดลังอ่ะ
ใช่ไหมอืม
เออ เส้นกุดลังเราก็ไปโผล่โกสุม
ก็เยอะอยู่นะร้าน <laughs> ร้านเยอะ
ใช่ เราก็ได้พูดคุยอย่างไปอีก ไอ้ทาง อีก อีกเจ้าหนึ่งก็คืออยู่สมเด็จนะ อยู่อำเภอ
กาฬสินธุ์
สมเด็จกาฬสินธุ์ คิดดูว่าจากระหว่าง ทางบ้านเราไปสมเด็จ มันจะมีกี่ร้าน ใช่ไหมล่ะ
แต่ว่า
เราก็
มันก็ไม่ได้แวะทุกร้านนะ
ใช่ เราก็ต้องดูเวลาถ้าบางทีเราก็จะไป
ไม่ได้แวะทุกร้าน
อย่างสมเด็จเราก็จะไปดึกไปนอน การที่ไปนอนมันก็ต้องออกบ้านประมาณ เย็น พอเย็นกว่าจะไปถึงเขตนู้นมันก็เขาก็ปิดร้านแล้วใช่ไหมล่ะสอง
อ่า มันก็ ใช่ใช่
สองถึงสี่ทุ่มหกทุ่มเนี้ยเรา
แล้วก็
มันเป็นเวลาที่เราวิ่ง
เราก็ต้องรอส่งสินค้าตอนเช้าอ่า
บางทีก็ไม่เจอเออ บางทีก็จะไม่เจอ ก็เห็นแต่ร้านที่ปิดแล้ว อืม บางทีก็อาจ อาจจะไม่ได้แวะ จริงๆก็อยากแวะ
อ่า <laughs>
ที่เราไปได้ต่อก็ต่อจากนั้น มันเป็นวันหยุด วันหยุดของโรงงานเรา เราก็ได้ไปเที่ยว เราก็อาศัยว่าเราอยากไปเที่ยวอย่าง
ก็ส่งของนี่แหละเหมือนเดิม
ใช่ มันก็ ก็เลย เลยไปเที่ยวอีกนิดนึงอย่างนครพนม
อืมอีกนิดนึง
อย่าง นาแกอะไรพวกนี้คือ นั่นคือเป็นทริปเที่ยวต่อจากที่เราไปส่งของ
อืม ก็ มันเป็นวันว่างเนาะ
ใช่ เพราะว่าเราหยุดพฤหัสศุกร์เสาร์อะไร มันเป็นวันว่างของเรา
อืม นั่นแหละก็
มันก็เป็นทริปเที่ยว แล้วก็ทริปพูดคุยทริปให้กำลังใจ
ก็อยากมา ชี้แจงให้หลายๆท่านที่
ใช่
ยังไม่เข้าใจว่าทำไมเราต้องวิ่งไปแวะอย่างนั้นอย่างนี้มันไม่ใช่งานของเรา เนาะจริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่งานของเราหรอกแต่ว่า
มัน
คือมันเป็นทางผ่านของเราด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันเป็นการได้ไปพูดคุยอ่าเป็นแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน
ดีเนาะ ใช่ มันได้พูดคุยได้ให้กำลังใจ
หรือบางทีคนคนบางบางบางร้านนะเขาเขาอาจจะมีอะไรที่มันแบบ
บางร้านเกือบจะปิด
อึดอัดนะเขาเขาอึดอัด
คือบางทีเขาไม่รู้จะไปยังไง เกือบจะปิด
อืม
เราก็ได้เข้าไป
อ่า
ดูได้จังหวะในในจังหวะที่ อ้าว อย่างนี้จริงเหรอ เราก็ได้ให้คำแนะนำอะไรนิดๆหน่อยๆ
อืม แนะนำอันไหนอันไหนที่พอจะแนะนำได้นั่นแหละคือ
เผื่อ เผื่อเขาปรับปรุง แล้วมันดีขึ้น หาอะไรขายเสริมหรือว่าควรจะเอาส่วนที่ขายเสริมมาอยู่ตรงนี้ไหม
อืม หรือว่าจะ ปรับไอเปลี่ยน
ใช่ ปรับ ปรับ
ทัศนะมุม
ปรับจุดนิดนึง อะไรนิดหนึ่ง
อืม
คือเขามีอยู่แล้ว ขายของสดขายอะไรนะ แค่อยากบอกให้ปรับจุดนิดนึง
อ่าปรับเปลี่ยนมุมอ่ามุมร้านมุมอะไรให้มัน
ใช่ อย่างอย่างที่พูดไปเนี่ยก็คือร้าน
โงเห้ง
ร้านน้องดอมอะ ที่ ที่หนักๆ คือเรา เราก็พยายาม แต่พี่แกใจสู้ เรื่องเนี้ย พี่แกใจสู้อยู่ เพราะว่าแกออกจากงานประจำที่ส่งสินค้าอยู่แล้ว แกก็เลยมาทำร้านโดยตรง ให้แฟนขายของสด แกก็วิ่งไปเอาของสดมาขาย เออ นั่นก็เป็นงานที่แกมีอยู่แล้วอะ แล้วแกมาทำแบบนี้ แค่ แค่ปรับปรุง ปรับปรุงนิดนึง ก็คือเอากระจก เราก็เลยบอกว่าเอากระจกหน้าร้านออกได้ไหม แกก็ออกได้นะ ก็คือถ้า ถ้าปรับปรุงจุดนี้นิดนึง แล้วก็หาอะไร ลูกค้าจะเข้าง่ายกว่ากันโดยที่ไม่
อืมเพราะว่า
ไม่เกรงอ่ะ คือ
บ้านนอกเนาะ
ใช่ เราก็ได้ไปคุยกัน จริงๆสินค้ามันก็ไม่ได้แพง อะ เราก็ไม่ต้องพูดเรื่องแพงหรอก รู้ๆกันอยู่ว่าแพงไม่แพง แต่ ในเมื่อบ้านนอกอ่ะ คุณคิดดูว่า ระหว่างบ้านนอกออกไปอำเภอน่ะ เป็นห้าโลสิบโล ถ้าไม่ได้ออกไปเที่ยวห้างจริงๆเขาคงไม่ไปซื้อของที่โลตัสหรอก น้ำมันขวดละสี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด ของเราถึงจะห้าสิบถึงจะเจ็ดสิบบาทตั้งแต่เราขายเองน่ะ ขายของชำเอง เหล้าขาวอ่ะ เหล้าขาวเล็กบ้านเมืองเขาขายกันหกสิบห้าแต่ร้านพรวลัยมาร์ท ขายเจ็ดสิบห้า ยังขายได้อาทิตย์ละ สามสี่ ลัง ทำไม นี่แหละมันเป็นคำถามทำไม น้ำมันจากช่วงที่มันขึ้นแพงๆน่ะ ที่โลตัสแข่งขันกันราคาเรายังไม่รู้ว่าราคาถูกดีมันเท่าไหร่ตอนนั้นที่ทำอยู่อะ ที่น้ำมันขึ้นแบบสุดๆขีดเลยแบบเจ็ดสิบห้า แปดสิบ เจ็ดสิบห้าเราก็ขายแปดสิบเราก็ขาย ก็ได้ขาย
อืม
ทั้งๆที่ไม่ได้ไกลจากอำเภอเลยนะไม่ได้ไกลจากตลาดแต่ได้ขายได้เนี่ยแหละ เราร้านถูกดี มองอีกว่ามันก็อยู่ในหมู่บ้านในชุมชน ถ้ามิตรภาพ ของเจ้าของร้านน่ะสำคัญที่สุด กับใจสู้ ที่จะ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรหลายๆอย่าง การไปพูดคุย จูนความรู้สึกอีกนิดหนึ่งจากที่คนกำลังจะหมดไฟน่ะ เราจะไม่ไป ตอกย้ำ เราเจอเราก็จะพยายามที่จะ พูดคุยแล้วก็ดึง
ดึงความดึง
ดึงความเป็น
อืม
มีไฟของเขาอยู่ เราไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่เรากำลังทำน่ะมัน มันจะส่งผลยังไงกับแต่ละร้านแต่เราคิดว่าเราเราพยายามช่วย พยายามช่วยไม่อยากให้ทุกคนจะต้อง
อืม
มอดไฟมอดลงโดยที่ ยังไม่สู้อ่ะ
เพราะว่า ผมเชื่อว่า ทุกคนมีศักยภาพในตัวอยู่แล้วแหละ
ใช่แค่
แต่เพียงว่ายังคุณยังไม่สามารถที่จะดึงศักยภาพของตัวเองออกมาได้ นะเราก็อยากจะ นี่แหละ
ถึงเราจะตัวเล็กๆน้อยๆสองคนนี้เราก็ เราอยากถ้าใครเห็นคลิปของพวกเรา ถ้าเจอที่ไหน หรือเราแวะร้านไหนก็ถึงเราจะไม่ทักถึงเราจะไม่เอ่ยหรือคุณไม่เอ่ยก็เราก็ไปด้วยความจริงใจเราไม่ได้ไปเอาอะไรแล้วเราไม่ได้ ไปขอ ผลตอบแทนอะไรจากใคร เพราะว่ามันก็เป็นเขตภาคอีสานน่ะ จะว่าไปเราก็วิ่งเกือบทุกจังหวัดเนาะ
มันไม่มีผลตอบแทนหรอก
น้ำมันรถเราก็เติมไปส่งของของเราเอง
ถึงเราไม่แวะแต่เราก็ได้เติมอยู่ดีแหละเพราะว่าเราก็วิ่งผ่านอยู่แล้ว
ใช่แล้วเรา
อ่า
ก็
เนาะ
ของที่เราซื้อส่วนมากจะตัดออกจากเซเว่นไปเลย
ที่
ในถูกดีมันมีหมดทุกอย่าง
อ่าแล้วจะบอกอีกอีกตอนนั้นที่เราลงไปภาคกลางอ่ะอันนี้เราก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะเดินไปไป ไปแวะไอ้
ใช่ เราม
ไอ้ร้านี พาร์ partner นะหลายๆคนแต่ว่าเราไปธุระของเราโดยตรงเลย
เราได้ ไปธุระเรื่องหนังเรื่องแหนมอะไรของเรานี่แหละแล้วเราไปญา
ก็ของเรานี่แหละคือ อะไรก็เอออะไรก็ช่างเถอะเออ
ไปพบญาติของเรา แล้วก็
แล้วก็มีญาติอยู่ฝั่งนู้นด้วย
ใช่ แล้วก็ไปนอนพักที่นู่น
ใช่เพราะว่าเราไม่ได้ตั้งใจโดยที่จะไปโดยตรงเพราะว่าถ้าไปโดยตรงจริงๆอ่ะมัน
จริงๆ จริงๆมีน้อยเนาะ
มันไม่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 ได้หรอกเพราะว่า
ภาคภาคภาคกลางน่ะ จากที่เราวิ่งเส้น
ก็เยอะอยู่แต่ว่ามันมัน
สุพรรณอะไรเงี้ยมันมันจะไม่ถี่เหมือนภาคอีสานนะ
น่าน่า น่าจะอยู่ในแบบถ้าถนนหลักอ่ะส่วนมากจะเป็น ซีเจ
อ่า
มากกว่า
ในถนนหลัก
อืม
จะเป็น ซี เจ กับเซเว่น
ซี เจมากกว่า
เป็นหลักเพราะว่าถนนเส้นตรงมาก
ซี เจนี่จะเยอะกว่าเซเว่นอีกนะถ้าถ้า ถ้าไปดูเขตนั้นนะเขตภาคกลางคือ
ซี เจ น่าน่ากลัวกว่า
ซีเจถล่มถล่มภาคกลางเยอะเลย
แต่ ซี เจ ซี เจ ของของภาคกลางจะไม่ไม่เป็นลักษณะเหมือนภาคอีสาน ภาคอีสานจะยึดพื้นที่กว้าง มีที่จอดรถ มีโซน ส้มตำ มีโซนของกินของเล่นข้างนอก
เดี๋ยวนี้เราจะเพิ่งพูดพูดพูดถึงเดี๋ยว
อ่า
นี้เคลียร์เกริ่นๆไว้ก่อนเดี๋ยวไว้คลิปต่อไป
เดี๋ยวไว้ เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังลักษณะ
เราค่อย อ่า
ของ ซี เจ
เราค่อยมาพูดถึง ซี เจ อันนี้คือเราเปรียบเทียบว่าเราลงไปภาคกลางอ่ะ
ใช่
ส่วนมาก
แค่คลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงว่า
มันจะมีซีเจ
สิ่งที่เราวิ่ง สิ่งที่เราทำ สิ่งที่เราชอบอ่ะ มันไม่มีผลตอบแทนจริง
ก็มาชี้แจงนี่แหละ
ๆ และเราก็ เต็มใจที่จะแวะ
ใช่
คือบางที บางร้านความน่ารักก็คือ เห็นเราอาจจะจำได้
เราไม่เราไม่พูดเลยนะ
แต่เราไม่ทัก
เราแค่เดินไปซื้อของเฉย
คือเราไปซื้อ
เขาก็ถามมาก่อนแล้ว
บางทีบางคนจำได้เขาก็ทัก
อ่าเลาะ
เออไป
ไปเลาะเลาะมาไหนมา <laughs> เลาะไหนมามา
ไปแวะที่ไหนมาบ้างอะไร โอ
อืม
เคก็ขอบคุณที่จำเราได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็แสดงว่าเฮ้ย เขาเฮ้ยเขาก็ดูเราอยู่นี่หว่าเฮ้ยเขาก็
คือบางที
เห็นเราอยู่นี่เออ
การได้พูดคุย
มันมันก็ทำให้เรามีกำลังใจนะ
เขาก็ได้พูด สิ่งที่เราอยากที่เขาอยากพูดกับ
เออ
partner เหมือนกันน่ะ เขาน้อยนะคนที่จะพูดด้วยได้ เพราะว่าส่วนมากก็เป็นลูกค้าแล้ว
ใช่
ที่เข้ามาในร้านน่ะ
ไม่มีหรอกเอาบอกตรงเลยร้อยทั้งร้อยไม่มี partner คนไหนที่จะไปเยี่ยมกันหรอกไม่กล้าเลย ถึงจะไปแต่ก็ไม่กล้าแสดงตัวเอาจริงๆ
แม่ ยัง ขายของทั้งวัน partner ที่ไหนจะเดินเข้ามาให้พูดคุยมีแต่ลูกค้า พอจะพูดเรื่องความ
จริงๆ
เป็นการเป็นงานกับลูกค้าเขาก็ไม่ไม่รู้เรื่องอะไรกับเราหรอก เราเราเป็น partner ด้วยกัน เราจะรู้เรื่อง ทุกอย่างเหมือนกัน step เดียวกันทั้งหมด มันก็เลยกลายเป็นรู้ใจ โอเค เราก็ได้มา ชี้แจงแถลงไขให้
อืมก็ประมาณนี้แหละ
เพื่อนๆได้ฟัง
เนาะ
อ้าวจะถึงเวลาแล้ว
<laughs>
เดี๋ยวเพื่อนในซอยจะออกมาก่อน เราก็ขอ
จบการชี้แจงมันแค่นี้เนาะ
จบ การชี้แจงเพียงแค่นี้
<laughs> คือ
อยู่ในป่าบอน แล้วก็สวย วันนี้ได้ได้บรรยากาศได้พื้นที่พร้อมแล้ว ถ้าฝนไม่ตก ต่อไปก็คงจะเป็นอากาศหนาวฝนไม่ตก เดี๋ยวเราคงจะได้เจอกันในป่าบอนนี้บ่อยๆ
ก็นะเรื่อยๆ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่ เดี๋ยวจะมาพูดอ่าเรื่องเดี๋ยวมาพูดถึง
ใช่
ซี เจ กัน
เพื่อนเริ่มออกมาแล้ว
เนาะซี เจ เดี๋ยวนี้ ซี เจ เริ่มบุกแล้วแหละเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงแต่ว่าเดี๋ยวรอ
โอเค อีพีหน้า ให้เราไปเก็บข้อมูลก่อน
<laughs> รอ เอาไปเก็บข้อมูลนิดนึง
ไปสมัครมาแล้ว
ก็ก็ไม่ใช่ไม่ใช่เก็บข้อมูลหรอกคือก็คือแบบเราศึกษานิดนึง
ได้บัตรอ่า
เนาะ
เดี๋ยว
อืม
อี พี หน้าจะเอาบัตร ซี เจ มาให้ดู
อ่าโอเคเดี๋ยว
โอเค
งั้นคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะ
งั้นคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ก็ฝากกด
เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้า
Subscribe กดไลค์
อืมกดแชร์
กด แชร์
<laughs>
ให้กับพวกเราสองคนบ้าๆบวมๆพรวลัย
พรวลัย channel นะครับ
channel กับพรวลัยมาถูกดีมีมาตรฐานเหมือนเดิมค่ะ
อืม โอเค
โอเค สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ มาพอดี